ต้าเจียห่าว สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นคำศัพท์เรื่องสัตว์ อี พี ที่สองแล้วนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปนะคะจะมีประโยคถามตอบง่ายๆนะคะ มาให้ฝึกถามตอบกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า อี พี นี้นะคะ จะมีสัตว์ชนิดไหนกันบ้างค่ะ ต้งอู้ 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 สัตว์ ลู่ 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 กวาง 斑马 ปัน หมา ปัน หมา ม้าลาย 犀牛 ซี หนิว ซี หนิว แรด 水牛 สรุ่ย หนิว สรุ่ย หนิว ควาย 狼 หลาง หลาง หมาป่า 松鼠 ซง สู่ ซง สู่ กระรอก 袋鼠 ไต้ สรู่ ไต้ สรู่ จิงโจ้ 猩猩 ซิง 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 ลิงอุรังอุตัง 刺猬 ชื่อ เว่ย ชื่อ เว่ย เม่น 蝙蝠 เปียน ฝู เปียน ฝู ค้างคาว 海豹 ห่าย เป้า ห่าย เป้า แมวน้ำ เอ๋อ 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 ห่าน หลัวทัว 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 อูฐ 山羊山羊山羊 แพะ 驴 驴 驴 ลา 乌龟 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 เต่า 河马 เหอหมา เหอหมา ฮิปโป 鳄鱼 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 จระเข้ 鲸鱼 金鱼 金鱼 ปลาวาฬ 无尾熊 อูเหวยฉง อูเหวยฉง หมีโคอาล่า เรามาดูรูปประโยคถามตอบง่ายๆกันนะคะ A เขาถามว่า这是什么动物这是什么动物นี่คือสัตว์อะไร ตรงที่เราซื้อทำเป็นสีแดง什么动物ตรงนี้นะคะให้เราเปลี่ยนเป็นชื่อของสัตว์ชนิดนั้นๆนะคะ ตัวอย่างเช่น B ตอบว่า这是斑马这是斑马ก็จะแปลว่านี่คือม้าลาย หรือเราจะถามอีกแบบว่า那是什么动物那是什么动物แปลว่านั่นคือสัตว์อะไร เวลาตอบก็เหมือนกันนะคะ ก็เอา什么动物ข้างหลังนะคะ ออกไปเลยนะคะ อ่ะ ก็จะตอบเป็น那是乌龟那是乌龟นั่นคือเต่า มาดูรูปประโยคสุดท้ายของวันนี้กันนะคะ你喜欢什么动物你喜欢什么动物ประโยคนี้นะคะจะแปลว่าเธอชอบสัตว์อะไรนะคะ เวลาตอบนะคะก็คือเปลี่ยนจากหนีนะคะ ให้กลายเป็นวอนะคะ แล้วก็什么动物นะคะ ก็เปลี่ยนเป็นชื่อสัตว์ที่ชอบได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ我喜欢河马我喜欢河马แปลว่าฉันชอบฮิปโป เซี่ยเซี่ยหนีตะกวนขั้น ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ใจเจียน